นะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องตัวไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับ จะมาทำการแกะกล่องตัว BOYA นะครับเอ่อเป็นไมค์ BOYA นะครับที่จะเป็นสองหัวแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้นะฮะเป็นไมค์ BOYA แล้วมีหัวไมค์สองหัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาราคาเฮ้ยลดว่าผมซื้อมาห้าร้อยยี่สิบตอนนี้มันลดเฉยเลยโอ้ห้าร้อยยี่สิบเก้าโอเคแพงกว่านะครับผมซื้อมาในราคาห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้ ยี่ห้อนี้มันจะเป็นของแท้ไหมพร้อมกับวิธีเช็คนะครับอันนี้ผมก็ดูในเน็ตมาคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยอันนี้คือกล่อง ที่เพิ่งมาส่งวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋ามาเปิดกันเลย มาดูกันว่ามันจะเป็นของแท้ไหมมันเฮ้ย เพราะผมถามเขาแล้วนะครับว่า เอ่อไอเนี่ย ผมถามเขาแล้วนะครับว่าเราสามารถเช็ค serial number ได้ไหมเขาบอกว่าเช็คได้นะครับอ่ะมา มันถูกราคามันถูกนะฮะแต่เขาว่าในเน็ตเนี่ยร้านนี้นะครับ เอ่อ เขาชื่อร้านอะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับเขาบอกว่าเขารับประกันหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไมค์ของ BOYA ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรนะเขาเรียก เอ่อเป็นตัวแทนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเขาจะรับประกันหนึ่งปีแล้วก็ไปลงทะเบียนเพิ่มเอาในเน็ตก็ได้อีกหนึ่งปีเป็นสองปีนะครับหรือยี่สิบสี่เดือนนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือไปดูมามา นี่ กล่องนะครับอันนี้เป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้คือวันหมดอายุเขาก็เขียนว่าวันที่ วันที่แปดเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองนะครับอ้าวอ๋อวันที่ซื้อวันที่ซื้อนะครับรีมาร์กเอาไว้นะครับมากล่องก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่อย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราจะมายิงไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับวิธีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมก็จะมีไอ้ลูกศรแง่งๆเนี่ยคุณผู้ชมก็เด็ดมันออกมาเลย เนี่ย เด็ดแล้วคุณผู้ชมจะเห็น คิว อาร์ code ตัวนี้นะฮะตัวกลางนี้นะฮะเดี๋ยวยิงตัวนี้กันคุณผู้ชม ไปดูกันดีกว่ามา ว่าจะใช่ไหมกับราคาขนาดนี้ก็ลุ้นให้มันใช่เถอะเพราะว่า เบิดเงินแล้ว you know เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเปิดไลน์ด้วยเปล่าวะ นะ เปิดไลน์แล้วก็ บวก เอ้ยต้องเป็น คิว อาร์ code นะครับ สวัสดีจ้าเนี่ยมันจะขึ้นมากดปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะขึ้นมาแล้ว มันจะเข้าไปที่หน้าเพจของทาง BOYA นะครับคุณผู้ชม อ่ะเราก็กดอนุญาตไปนะครับนี่อันนี้คือ serial number ของกล่องนี้นะฮะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้มาลุ้นว่าถ้าเรากดตัวนี้เป็นขึ้นหมายถูกเนี่ย มันคือของแท้ <laughs> คือลุ้นมากเลยตอนนี้หัวใจเต้นแบบตึบตับตึบตับกูจะโดนไหมวะมา หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้ boya เนี่ยมันราคามันถูกอยู่แล้วมันจะมีก๊อปเหรอมีครับคุณผู้ชมมีมีนะกดเลยปุ๊บ จ้าเอ๋เป็นของแท้จ้าถ้าเกิดเป็นสีเขียวงี้คือมี <laughs> อันนี้คือของแท้นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยโล่งอกค่ะห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมห้าร้อยยี่สิบคือมันถามว่าถูกไหมมันก็ถูกนะแต่ว่า คือตอนนี้มันไม่มีตังค์อะนะครับเนี่ยโอเคถือว่าเป็นของแท้นะครับแปลว่าผ่านแล้วเรื่องนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเช็คจุดอื่นอีกผมก็ไปดูในเน็ตมาแหละ แต่ว่า ผมก็ลืมๆแล้วมันเช็คจุดไหนบ้างแต่เดี๋ยวมาจะมาดูอีกทีหนึ่ง จริงๆผมจะมีไมค์ boya อยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่เนี้ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้มันจะมีหัวไมค์แค่ตัวเดียวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวหัวไมค์สองตัวมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆมันต้องมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ปะแปะ แปลกดีไม่เห็นมีสติ๊กเกอร์ เฮ้อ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  โอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะฮะ อ่ะมาสังเกตไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวนี้ที่ผมซื้อมาใหม่นะตัวนี้ที่ ไอ้ตัวแรกที่ผมซื้ออันนี้ตัวนี้ตัวตัว เอ็ม วัน Pro นะครับตัวนี้ตัวมีไมค์สองหัวนะครับมา ก็งานถือว่าโอเคดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าหมุนออกเนี่ยมันจะมีตัวใส่ถ่านอยู่นะครับ อ๋ออันนี้ไม่มีตัวปรับเป็นศูนย์เดซิเบลเหมือนตัวตัว เอ็ม วัน Pro นะครับตัว เอ็ม วัน Pro เนี่ยเขาจะมี อ่าคาเมล่าแล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ปรับศูนย์เดซิเบลแล้วก็เป็นลบสิบเดซิเบลนะครับเวลาไปทำคลิปอยู่ข้างนอกเหมือนตอนนี้นะฮะแต่ตอนนี้ผมปรับแค่ศูนย์เดซิเบลนะฮะคือเอาง่ายๆว่าไมค์เอ่อเสียงข้างนอกเป็นยังไงสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ยินอ่ะก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับมา ส่วนตัวนี้มีแค่คาเมล่าแล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนอ่ะถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนเราไม่ต้องคือมันจะไม่ใช้ถ่านจากในนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเอาไปเสียบกับกล้อง เอาไปเสียบกับพวก ดี เอส แอล อาร์ พวก mirrorless เนี่ยคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยมันจะใช้ถ่านจากตัวนี้นะฮะฉะนั้นเช็คดีๆนะครับ เช็คดีๆว่าถ่านมันหมดหรือเปล่าวิธีเช็คก็คือ เอ่อคุณผู้ชมต้องอัดแล้วมาเปิดเสียงอ่ะเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน แต่เขาบอกว่าของวันนั้นดูของแท้เขาบอกมันจะมีตัวดึงออกอ่ะคุณผู้ชม อันนี้มันไม่มีอะไรดึงออกเลยนะครับหรือว่ามันเล็กอยู่แล้วคือ แล้วก็ทำแบบใหม่อ่ะ ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ดูว่าก็ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนะ อันนี้อันนี้ของผมซื้อมานานแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีสลักไว้ดึงไว้ดึงถ่านออกมาอย่างนี้นะครับ เออแต่ตัวนั้นไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโดยละเอียดแล้วกันว่า อ่าดูไอตัวคลิปหนีบคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างนะครับดูหัวน็อตคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไอตัวนี้เบี้ยวๆนิดหนึ่ง มันติดเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ ตัวอื่นงานก็ถือว่าปราณีตเหมือนกันนะครับอ่ามาดูตัวหนังสือ สกรีน ชัดเหมือนกันไหมตัวเล็กนี่คือซื้อมาใหม่นะครับคุณผู้ชม ดู boya ตัวแรกนะฮะ ก็โอเคคล้ายกันนะฮะไอตัวนี้อาจจะใหม่กว่าเพราะว่า มันยังไม่โดนรอยถลอกอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ นะเนี่ยผมเทียบอย่างนี้เลยนะครับ คล้ายๆกันสกรีนชัดเหมือนกันนะครับแต่ไซส์ตัวหนังสือ ตัวใหม่จะใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับถือว่า อืมก็ถือว่า ตัวนี้จะมีบอกนะครับว่าเป็น เอ็ม วัน Pro นะฮะที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับมีแค่ไอ้ตัวเนี้ย นะครับอ่ะมาดู ทีนี้เขาบอกว่ารูรับไมค์เนี่ย รูรับไมค์เนี่ยมันต้องใหญ่ต้องกว้างก็ประมาณขนาดนี้นะครับ รูรับไมค์ก็กว้างไหมเดี๋ยวผมต้องดูในนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ให้ดูนะครับตัวที่ผมซื้อมา ตัวนี้เป็น เอ็ม วัน Pro นะครับคุณผู้ชม มา รูรับใหญ่ของแท้เขาบอกมันจะกว้างอ่ะ เท่ากันไหม ก็ถือว่าเท่ากันนะครับคุณผู้ชม พอๆกันไม่ได้แตกต่างนะครับ กับตัวนี้ เฮ้ย จ๋า เปล่าหืม อ่ะ เสียบก่อน ก็ ถือว่ายังไงถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชม ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดสังเกตแปลกๆนะครับตัวนี้นะครับตัวไอตัวรัดสายเนี่ย คือของผมอันเก่าเนี่ยผมทำผมทำหายทำหายไปไหนวะทำตกอยู่อยู่บ้านนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าของแท้เนี่ยให้สังเกตดูตัวนี้มันก็จะมีมานะครับแต่ว่าผมว่าไอ้ตัวนี้มันหามาได้มันซื้อมาได้นะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ดูสายไฟ อันนี้คือตัวเก่าอันนี้คือตัวใหม่นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายนะครับ อืม มาดูอุปกรณ์ในกระเป๋า อ่าเดี๋ยวก่อนให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวสกรีนกระเป๋า boya นะครับเดี๋ยวผมเอา เอาตัวของเดิมมา อืม อันนี้คือตัวเก่าที่ผมซื้อมานานแล้วนะครับตัว เอ็ม วัน Pro นะครับตัวนี้คือตัวใหม่ คุณผู้ชมดูความแตกต่างนะครับเห็นไหม อื เห็นไหมฮะ ผมก็พยายามหานะแต่ว่า อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยที่ซื้อมาใหม่ตัวขอบตัว B เห็นไหม มันจะไม่เหลี่ยมแต่ว่าไอ้ตัวตัวที่ผมซื้อมาไอ้ตัวนี้ผมซื้อจากร้านที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะครับ ตัว B มันจะเหลี่ยมๆเห็นไหมมันจะแบบเออสกรีนสวยอะ ตัวนี้มัน หรือมันคนละล็อตอาจจะสกรีนไม่เหมือนกันนะครับรอยเย็บฝีเข็มตัวนี้ก็กว้างกว่านะครับตัวนี้ ไม่กว้างเท่านะครับคุณผู้ชม หนังเนี่ยผมว่าคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างนะครับ โลโก้ ตัวนี้เหมือนมันเอาง่ายๆว่ามันเหมือนคนคนละพิมพ์กันอ่ะอันนี้คือข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชม อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมต้องตัดสินใจนะว่า มันของแท้หรือเปล่านะครับเพราะผมก็ อ่าอย่างอย่างเรื่องถุงนะครับคุณผู้ชมก็ไป ก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับตัวนี้ตัวที่ซื้อมาใหม่เขาจะนูนกว่านะครับเขาจะมีความนูนกว่าแต่ว่าตัวนี้ตัวที่ซื้อเอ่อมาจากจากศูนย์บริการที่ไว้ใจได้นะฮะเอาเรียกว่าจากร้านที่ไว้ใจได้เนี่ย ค่อนข้างสกรีน เอ่อเนียนเรียบนะครับไม่ไม่มีการนูนเท่าตัวนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ไปตัดสินใจกันดูเองนะครับ แล้วก็อย่างที่อย่างที่สองที่บอกนะครับว่ารอยเย็บอันนี้คือตาเขาจะห่างกว่าตัวนี้นะครับ เชือกก็คล้ายกันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างอย่าง อย่างน่าสังเกตนะครับทีนี้มาดูด้านในของซองนะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ <laughs> อันนี้ทิ้งไปก็ได้อันนี้อะไรวะรับประกันมาวะ มาดูตัวนี้กันนะครับ สวัสดีจ้า อ่ะตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาจะให้เป็นที่หนีบ ที่หนีบแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยที่หนีบแบบนี้นะครับ เหมือนกันไหม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเหมือนกันไหมนะครับกับฟันที่ผมซื้อมาตัว boya M Pro นะฮะตัวนี้คือตัวที่ซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้ตัวที่อยู่ในมือตัวที่ทำคลิปนะครับ อันนี้มีจุดสังเกตนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสังเกตตัวนี้ตัวเป็นปุ่มเล็กๆกลมๆนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าตาไก่หรือไงนี่แหละถ้าอันนี้คือตัวที่ซื้อมาใหม่นะครับเขาจะเล็กกว่าและปุ่มจะไม่นูนมากนะครับแต่ว่าตัว เอ่อที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้คือมันจะนูนกว่าเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยอันนี้นะครับคุณผู้ชมคือมันจะนูนกว่านะครับไม่แน่ใจว่าเห็นว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านี่นะฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ตัวอ่าเดี๋ยวก่อนมาดูตัวหัวไมโครโฟนตัวการอ่ากันลมนะครับวินม็อบ เหมือนตัวที่ซื้อมาใหม่เนี่ยจะเล็กกว่านะครับมีไซส์เล็กกว่าไม่แน่ใจว่าไอตัวที่ผมใช้มาแล้วเนี่ย มันจะขยายเพราะว่าใช้มานานแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่คุณผู้ชม ก็ลอง คิดดูเองนะครับ อืม มาดูกันตัวต่อไป เดี๋ยวมาลองใส่อันนี้ดูนะครับ ปั๊บ อืม แล้วก็ใส่วินม็อบเข้าไปนะครับ หมดนิดนึง อ่ะพอใส่เสร็จเดี๋ยวเอามาเทียบกันนะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ อ่ะแตกต่างกันไหมครับคุณผู้ชม ก็ อืมผมมองแล้วมันใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือการทดสอบคุณภาพเสียงนะครับ มารอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่มันก็ต้องแกะไมค์ออกมาอย่างนี้นี่หว่า เดี๋ยวก่อน แกะตัวนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะถอดไมค์แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าไมค์ตัวที่ผมซื้อมาใหม่เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ สวัสดีนะครับทุกคนอันนี้คือเสียงไมค์ตัวแรกนะครับมันจะมีไมค์สองหัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเอามือเอามือปิดปิดไมค์อีกตัวอีกตัวหนึ่งไว้ไว้อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงไมค์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงจากคอผมนะฮะไมค์อีกหัวหนึ่งที่มันติดอยู่บนคอผมนะครับเป็นยังไงกันบ้าง test หนึ่งสอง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 สามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามเดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกตัวดีกว่า ติดตำแหน่ง อ่าผมติดตำแหน่งเดิมนะครับไมค์ test หนึ่ง test หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม test หนึ่ง test หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไปเป็นไมค์ เอ็ม วัน Pro นะครับ คือไมค์ตัวแรกอะนะครับแป๊บนึงนะครับ แล้วตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สังเกตแล้วนะครับว่าคุณภาพเสียงแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยใส่หูฟังนะครับจะได้รับฟังเสียงที่มันถูกต้องนะครับเพราะว่าฟังทางลำโพงโทรศัพท์เนี่ยหรือลำโพงคอมเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะฮะใส่หูฟังดีกว่า และนี่ก็คือการสรุปนะครับ มาสรุปให้ฟัง ระหว่างสอง สองตัวนี้นะครับอันนี้คือตัวใหม่และตัวเก่าข้อสังเกตนะครับคือ การพิมพ์ของตัวหนังสือ อ่ะอันนี้คือสิ่งแรกที่ผมสังเกตนะครับการพิมพ์ของตัวหนังสือเนี่ย มัน มันมันแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็ลอง ลองไอ้นี่ดูดีๆนะครับ ลองไปหาข้อมูลผมก็หาข้อมูลได้เท่านี้แหละนะครับส่วนกล่อง กล่องเนี่ยเป็น serial ของแท้นะครับแป๊บนึงนะฮะ ส่วนกล่องนะครับที่มาเนี่ยเป็น serial ของแท้นะครับเพราะผมเช็คโค้ดตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อืม อันนี้มันก็คืออันเอาสติกเกอร์มาแปะนะครับแต่ว่าโค้ดมันก็ถูกรันมาแล้วแหละก็ต้องดูดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ จุดที่น่าสังเกตตัวที่สองก็คือว่าตัว เนี่ย มันมาอย่างนี้นะครับแล้วมันไม่มีสติกเกอร์ใสๆแปะอย่างนี้นะฮะ เอ่อปกติเนี่ยมันจะมีแปะมาแต่อันนี้ไม่มีแปะมาก็เป็นจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าจะยอมเสียเงิน กับร้านที่ถูกกว่าร้านตัวแทนอะไรตัวแทนอย่างเป็นทางการหรือเปล่านะครับผมดูแล้วเนี่ยราคาไม่ได้แตกต่างผมว่าแตกต่างกันไม่เกินร้อยนะครับแต่ คือมือมันกดลั่นไปแล้วอะแล้วมันตัดเงินไปแล้วนะฮะผมก็เลยเอาวะมาลองดูมาลุ้นกันเพราะเห็นรีวิวในนั้นเขาก็บอกว่าโอเคโอเคนะครับ ก็มาลองดูกัน มันจะแท้จริงไหมมันจะดีจริงไหมนะครับผมก็ทำได้เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็ลองไป ตัดสินใจดูเองนะครับว่าจะซื้อกับร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการหรือจะซื้อกับร้านที่เหมือนไปรับเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันใครสงสัยอะไรก็พิมพ์คำถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมรู้ผมจะตอบถ้าไม่รู้ก็คงต้องบอกว่าไม่รู้จริงๆขอบคุณทุกการติดตามที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ